สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เก้าเก้า นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเป็นเอกเอกชัยคำแก้วนะครับและวันนี้นะครับผมเดินทางจากหาดใหญ่โดยสายการบินไทยไลออนแอร์นะครับมาถึงที่นี่เลยครับคุณผู้ชมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับคุณผู้ชมและตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับซึ่งประวัติความเป็นมาของที่นี่ครับจะเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามให้ได้กับรายการ เก้าเก้า ครับเชิญเลยครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมพาคุณผู้ชมไปให้อาหารปลาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องชายสุดหล่อคนนี้เลยครับขาดเส้นไม่ได้เลยน้องฟาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องฟาร์มครับก่อนอื่นเลยแนะนำตัวชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็หน้าที่ที่น้องฟาร์มทำอยู่ตอนนี้เป็นอะไรยังไงอยู่ครับแนะนำหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับชื่อฟาร์มครับชื่อปวีณศรีดาหัวดีนะครับก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์แล้วก็วิทยากรประจำศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ครับ
ครับผม อ่าฮะครับน้องฟาร์มเล่าให้ให้ให้พี่ฟังนิดนึงว่าที่เนี่ยเขามีชื่อเรียกชื่อเต็มหรือว่ามีชื่อที่คนที่จังหวัดอุดรเนี่ยรู้จักเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อที่นี่นะครับเรียกว่าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน
อ่าฮะ
มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าครับ
อ่าฮะ
ต้องบอกก่อนว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเกิดขึ้นจากความศรัทธา
ครับ อือฮึ
และก็ความศรัทธานี้จนทำให้เกิดสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับก่อตั้งมาจากเงินบริจาคครับ
อือฮึ ครับ อ๋อคือ
ใช่ครับ
คือเหมือนกับ ลงขันกัน
ใช่ครับ
ด้วยความศรัทธาของชาวบ้านของคนที่นี่แล้วเล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่ไปที่มาของที่เนี่ยก่อตั้งก่อตั้งขึ้นมาก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็
ครับ ครับ
อะไรที่เป็นเหตุให้สร้างขึ้นมาจริงๆครับ
ครับก็คือต้องบอกก่อนว่าที่นี่สร้างมาจากเงินบริจาคกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทที่สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาคือผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่านะครับร่วมกันบริจาคสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาและวันที่สี่สิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับผม อ่าครับผม ครับผม
ได้เป็นพิธีวางศิลาฤกษ์แล้วก็เปิดบริการอย่างเป็นทางการในวันที่
อือฮึ
หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ก็แสดงว่าเกือบจะสองปีแล้ว
ใช่ครับแล้วก็สองครั้งนี้เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากร้อยเอกหญิงดรพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ครับผม ครับ
ทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธานพิธีเปิดสถานที่แห่งนี้อีกด้วยครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมจริยธรรมเพราะว่าเราเข้ามานะครับพี่เอกจะเห็นที่มันเป็นแผ่นป้ายเกี่ยวกับยี่สิบสี่กตัญญู
ครับ อ่ะฮะ
ใช่ไหมครับแผ่นป้ายนั้นเราจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับยี่สิบสี่กตัญญู
ครับผม อืม
เป็นแผ่นป้ายเกี่ยวกับยอดยี่สิบสี่กตัญญูที่ทั่วโลกเขายกย่องเลยนะครับที่สุดของความกตัญญูนะครับแล้วก็เข้ามาปุ๊บในสถานที่แห่งนี้นะครับเราจะเห็นเป็นสวนจีน
ครับ
นะครับสวนจีนที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวนจีนที่สวยและก็สมบูรณ์แบบนะครับภายใต้สวนคุณธรรมพันปี ยี่สิบสี่กตัญญู
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็เข้ามาภายในศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนแห่งนี้เรายังได้เห็นทั้งอาคารเฉลิมพระเกียรติขององค์พา
ครับ
นะครับที่เราทำขึ้นมาเพราะว่าท่านเป็นเชื้อพระวงศ์พระองค์แรกนะครับที่เสด็จมากราบไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าที่จังหวัดอุดรธานี
อื ม ครับผม
นะครับแล้วก็ภายในสวนเออภายในห้ององค์พาเนี่ยนะครับด้านหลังห้ององค์พาเราสามารถเห็นสวนจีนแบบเต็มรูปแบบได้อีกด้วย
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากที่เราออกจากห้องอาคารเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับเราก็จะมาที่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์คุณธรรมแห่งนี้นะครับภายในพิพิธภัณฑ์คุณธรรมแห่งนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนจีนที่อพยพเข้ามาสู่จังหวัดอุดรธานี
ครับ อืม
กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
โอ้โห
นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่านะครับและทุกเรื่องราวเกี่ยวกับทางศาลเจ้าปู่ย่าเรายังทำผ่านภาพยนตร์สามมิติ
โอ้โห
นะครับภายในอาคารนี้เรายังมีภาพยนตร์สามมิตินะครับใช้เวลาเพียงแค่สิบห้านาทีใช่ครับเราก็จะทราบทุกเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้าปู่ย่าแห่งนี้
ครับผม
นะครับหลังจากที่เราออกจากห้องชมภาพยนตร์สามมิติ
อ่า
เราจะมาชมห้องใต้ดินนะครับห้องใต้ดินห้องนี้จะเป็นห้องเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับบุรุษมหาปราชญ์ชาวจีนคอนฟิวเชียสนะครับที่ชาวต่างชาติเรียกเรียกกันนะครับคนไทยเรียกกันติดหูว่าขงจื้อ
อือฮึ อ๋อครับผม
นะครับเรียกเรียกกันติดหูว่าขงจื้อนะครับในห้องใต้ดินแล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับหลักคำสอนนะครับรวมถึงเราก็ยังแสดงให้เห็นว่าท่านขงจื้อนี้นะครับไม่ได้เก่งเพียงแค่หลักคำสอนนะครับเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องดนตรีด้วยนะครับแล้วก็ ครับแล้วก็ห้องใต้ดินนี้นะครับเราก็ยังมีเกี่ยวกับการถ่ายภาพที่ระลึก
อืม
นะครับถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บสามารถส่งไปถึงอีเมลของทุกท่านได้อีกด้วยครับ
อ่า คือแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เนี่ยคุณผู้ชมคุณจะคุณผู้ชมจะเหมือนกับอยู่เมืองจีน
ใช่ครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยเรียนแบบมาจากเมืองไหนอะไรยังไงครับ
ที่นี่นะครับก็จำลองมาจากพระราชวังต้องห้ามครับ
อือฮึครับ
ของประเทศจีน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ ที่นี่นะครับต้องบอกก่อนว่าเรามี อีกอย่างหนึ่งนะครับคือวงดนตรีออเคสตราจีน
อืม
นะครับที่นี่เป็นวงแรกและก็วงเดียวของประเทศไทยนะครับในวงนี้นะครับเป็นน้องๆเยาวชนอายุเพียงแค่เก้าถึงยี่สิบปีเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตครับ
แสดงทุกวันไหม
เฉพาะวันพฤหัสศุกร์ที่จะเป็นการจัดซ้อมเท่านั้นครับใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงนี้ปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประเภทวงที่งานดนตรีนานาชาติของประเทศจีนที่กรุงปักกิ่งด้วย
โหนี่ไปดังถึงต่างประเทศเลยโอ้น่าภูมิใจมาก
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ยังได้ รับเกียรติขึ้นไปบรรเลงพระราชนิพนธ์สายฝนที่กำแพงเมืองจีนอีกด้วยครับ
ครับ อื ม
ใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมผมมีความรู้สึกว่าผมเดินทางจากหาดใหญ่มาอุดรธานีนี้ครั้งนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆและที่สำคัญที่สุดนะครับน้องฟาร์มเล่าให้ฟังถึงที่นี่บอกเลยคุณผู้ชมมีโอกาสมาที่อุดรน้องฟาร์มเล่าให้ฟังนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่ามีลูกค้าหรือมีคนสนใจมีคนอยากจะมาเที่ยวที่เนี่ยเดินทางจากหาดใหญ่ลงที่สนามบินอุดรธานีเนี่ยเราจะต้องใช้เส้นทางหรือว่านั่งรถอะไรยังไงมาได้มั้งครับ
ครับ ถ้าสมมติว่ามาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับจะบอกสมมติว่ามีรถแท็กซี่หรือว่ามีคนขับรถมาใช่ไหมครับแจ้งคนขับรถได้เลยนะครับว่ามาที่ทางศาลเจ้าปู่ย่าหรือศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม อืม อืม
ถ้าสมมติว่าพูดง่ายๆว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับยูดีทาวน์ศูนย์การค้ายูดีทาวน์
อ่า ครับผม
นะครับมาที่นี่นะครับยังได้กราบไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่านะครับใครที่มาที่นี่นะครับต้องแวะเข้ามากราบไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่า
อ๋อ
เพราะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับหลังจากไหว้ศาลเจ้าปู่ย่าเสร็จแล้วแล้วก็แวะเข้ามาชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนแห่งนี้อีกด้วยครับ
อืม ฝากเบอร์โทรนิดนึงเกิดใครมาแล้วหลงอาจจะมาไม่ถูกหรืออาจจะให้เราติดต่อสอบถามเนี่ยครับฝากเบอร์โทรนิดนึงครับ
<laughs> ได้ครับที่นี่นะครับเปิดบริการทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็ท่านไหนที่เข้ามาเที่ยวที่นี่นะครับสามารถติดต่อได้เบอร์ศูนย์สี่สองนะครับสองสี่สอง
ครับ ครับ
สี่สี่สี่นะครับแล้วก็รวมถึงศูนย์แปดสองนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ด
อ่า ครับผม
ศูนย์หกหกหก
เอาละครับคุณผู้ชมมีโอกาสเดินทางจากหาดใหญ่มาถึงอุดรธานีนะคุณผู้ชมต้องมาเที่ยวที่นี่แล้วก็มามามาไหว้มากราบไหว้เจ้าปู่เจ้าย่า
นะครับ ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะที่สำคัญคือเหมือนบรรพบุรุษของที่นี่แล้วก็เราเหมือนกับเรามาเข้ามาเมืองแล้วเราก็ต้องมาหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและที่สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางที่บอกได้เลยว่า
ใช่ครับ
บอกว่ามีความสุขมากๆน้องฟาร์มเชิญชวนนิดนึงใครที่สนใจอยากจะมาอยากจะมาเที่ยวนี่เชิญชวนนิดนึงครับ
ครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านไหนที่แวะมาจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเชิญแวะมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ใจกลางเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับคือศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนครับเปิดบริการเก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
อือฮึ โอ้โห เอาละครับผู้ชมหลังจากที่ผมเดินชมบริเวณที่นี่นะครับและที่สำคัญที่สุดตรงนี้เป็นอีกมุมมุมหนึ่งน้องฟาร์มตัวนี้เป็นมุมของอะไรครับ
ครับในส่วนของฝั่งทางนี้นะคะจะเป็นดารานักแสดงนะคะที่เขาแสดงภาพยนตร์เรื่องขงจื่อหรือว่าภาพยนตร์เรื่องคอนฟิวเชียสเขาแสดงเป็นท่านขงจื่อนะครับชื่อว่าโจเหวินฟะ
ครับผม อ่ะฮะ ครับ อืม
รวมถึงกำลังนั่งเล่นกู่ฉินให้ทุกทุกท่านได้ได้ฟังกันอยู่ด้วยนะครับ
อืม เหมือนกับบรรเลงนะครับคุณผู้ชมมีโอกาสมาที่นี่ก็อย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
รู้สึก เหนียวเหนียวคอไงไม่รู้น้อง
ใช่ไหมครับรู้สึกกระหายน้ำแล้วใช่ไหมครับอ่านะครับถ้ากระหายน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปแวะจิบชาที่นี่ชื่อร้านชาผิงอันเป็นร้านชาหนึ่งเดียวในจังหวัดอุดรธานีนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ครับ ใช่ใช่รู้สึกว่าคอแห้งไงก็ไม่รู้ ไม่โม้นะ ไม่โม้นะ
ไม่โม้ครับ
โอเคเดินทางมาไกลนะ
ครับครับ <laughs> ครับเชิญเลยครับอืม
โอเคไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่าครับไปไปไป
ก็โสดโสดอยู่คนนี้
คนบ้านเดียวกัน สุขกันเถอะเรา เศร้า
แชร์รอยยิ้ม ด้วยเนื้อเพลงโดนๆจากโค้กต้องกล้า แชร์โค้กแชร์ยิ้ม แชร์เลย
จะเทศกาลไหนวันอะไร หาดใหญ่คิทเช่นแวร์มาที่เดียวครบ หาดใหญ่คิทเช่นแวร์ศูนย์จำหน่ายเครื่องครัวเครื่องใช้อุปกรณ์ภายในครัวเรือนหม้อจาน ชาม ชุดกระเบื้องเซรามิก ชุดเมลามีน ชุดสแตนเลส หลากหลายยี่ห้อเขามีให้เลือกเยอะ ครัวของคุณจะเล็กหรือใหญ่ เรามีสินค้าครบเครื่องคุณภาพครบครัน ทั้งขายปลีกและส่ง โปรโมชั่นดีๆตลอดทั้งปี หาดใหญ่คิทเช่นแวร์ตั้งอยู่ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ห้า เข้าทางสี่แยกสยามนครินทร์อยู่หลังแบงค์ชาติตรงไปกิโลครึ่ง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หก เจ็ด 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 หก เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สองทุ่ม หาดใหญ่คิทเช่นแวร์เรื่องในครัวเราชัวร์ที่สุด
โคโรล่าอัลติสใหม่
So excited.
โอ้โหคุณผู้ชมตอนนี้เหมือนกับเนรมิตของกินไว้ตรงหน้าอดใจไม่อดใจรอไม่ได้แล้วน้องความครับแนะนำหน่อยว่าตรงที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นอะไรบ้างครับ
ครับในส่วนของการน้ำชาตัวนี้นะครับจะเป็นชาที่มีรสชาติหอม
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วก็เป็นชาที่ขายดีที่สุดในร้านใช่ครับเป็นชาอูหลงเหมือนลี
อ่าฮะ
นะครับในอูหลงเหมือนลีนะครับเขาจะมีรสชาติหอมนะครับทานง่าย
ครับ
นะครับไม่ขมมาก
อือฮึ
เดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับซาลาเปาตัวนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าเป็นซาลาเปาลาวา
คุณผู้ชมผมโทษนะแอบแซวรายการผู้ชายอร่อยๆนิดนึงนะครับว่าซาลาเปาที่นี่ ผมบอกคุณผู้ชมแล้วครับว่าให้มามาอุดรนะครับไม่ก็มาลองชิมซาลาเปาลาวา
<laughs> ใช่ครับ
อร่อยมากไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองกินดูนะครับแต่ดูแต่ดูจากผมขออนุญาตบีบก่อนแล้วกันนะครับ
ระวังไส้ไหลด้วยนะครับ
ไส้ทะลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับไส้จะทะลักออกมา
โอ้ คุณผู้ชมดูครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นของปลอมอันนี้ของแท้
ของแท้ครับ
ของแท้แน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้ดูออกมาครับ รสชาติเป็นไงเดี๋ยวอุบไว้ก่อนผมอดใจรอเล่าถึงชาให้ฟังนิดนึงว่าสมมติมาที่นี่แล้วต้องชิมนิชานี่รสชาติเป็นไงบ้าง
ได้ครับ ชานะครับเวลาคนที่เขาเข้ามาที่นี่นะครับหนึ่งเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสไตล์เกี่ยวกับจีน
อือฮึ อ่าอ่าอ่าครับผม
นะครับ ไม่พลาดที่จะมีชาจีน
อ่าฮะ
นะครับเข้ามาแล้วนะครับส่วนใหญ่เมนูยอดฮิตเลย
อือฮึ
ของนักท่องเที่ยวที่เวลาเข้ามานะครับคือชาอูหลงหมื่นลี้
ครับผม อือฮึ
นะครับเราจะเสิร์ฟเป็นกาเนี่ยครับเวลาเข้ามาทานนะครับเราจะได้เราจะได้แบบนี้เลยนะครับ
อืม นี่อ๋อนี่คือเซตของเขาจะเป็นประมาณนี้
ใช่ครับเป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี
อ๋อ
ขนมนะครับมาเป็นเครื่องเคียงไว้ให้ทานคู่กับน้ำชาด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับเข้ามานะครับแล้วทางร้านก็จะจัดเตรียมเป็นเซตให้อย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วชาอูหลงหมื่นลี้นะครับเขาจะมีความพิเศษ
อ่าฮะ อืม อ่ะ
ตรงที่ว่าเรื่องกลิ่น นะครับเขาจะหอมเขาจะหอม
อืม
หอมกว่าใบชาอื่นๆนะครับแล้วก็จะทานง่าย
ครับ อือหือ
นะครับแล้วก็ที่นี่เรายังมีเป็นทั้งชาอูหลงแล้วก็ขึ้นชื่ออีกเมนูหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นชาเขียวมัทฉะ
นั่นก็คือ อืม
ชาเขียวมัทฉะเป็น
รู้สึกว่าที่นี่มีของดีเยอะนะเนี่ยสงสัยต้องอยู่นาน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 แล้ว
ของดีเยอะครับ
<laughs> อ่าโอเคว่าไปต่อ
<laughs> เป็นชาเขียวชาเขียวมัทฉะเป็นชาแท้ที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
อืม
นะครับจะต่างจากชาเขียวธรรมดาตรงที่ว่ารสชาติ ที่จะหอมแล้วก็เข้มกว่า นะครับจะได้โอ้โห ได้รู้รสชาติถึงใบชาแท้เลยนะครับชาเขียวมัทฉะครับ
อืม เอาละครับระหว่างที่คุยกันผมอดใจไม่ได้แล้วบอกตรงว่าน้องความเล่าไปเล่ามาผมความรู้สึกว่าคือปกติผมก็ไม่ค่อยทานชาเท่าไหร่แต่ว่าขออนุญาต
<laughs> ได้ครับเชิญเลยครับ
หรือเวลาลินต้องลินยังไงน้องความอ่า
เนี่ยครับเดี๋ยวฟันลินให้ครับ
โอเคครับความ ดูวิธีลินนะครับคุณผู้ชมเขาก็จะมีวิธีเออโหคุณผู้ชมสีแบบมันไม่ได้แก่มันมันสีมันค่อนข้างที่จะ ใสๆหน่อยโอเค
ใช่ครับ
ชิมชิมด้วยกันเลย
ครับ
อร่อยไหม <laughs> ต้องถามต้องถาม
อร่อยครับทานทานทานประจำ
ต้องถามคนคนทานที่นี่ แล้ว คือคุณผู้ชมเล่าให้ฟังเลยว่าเวลาที่คุณผู้ชมมาที่ได้กินชาคือบรรยากาศ ที่เรามานั่งกินเนี่ยมันก็เข้ากันหมดเลยของกินบรรยากาศข้างหลังก็อยู่ไม่ไกลเลยจากหลังจากที่ไหว้เสร็จเที่ยวเสร็จถ่ายรูปเสร็จก็เนี่ยเย็นๆตกเย็นมาก็มานั่งกินน้ำชาจิบน้ำชาแล้วก็เข้าบ้านนอนที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมต้องชิมไม่ได้ชาเนี่ยครับแล้วถ้าสมมุติว่ามี
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ อ่ะ ครับ
มีมีมีเรามีแบบสั่งซื้อไหมใครสนใจเอาไปต้มเองมีปะ
มีครับเรามีทั้งเป็นกาน้ำชา
มี อ่า
แล้วก็มีทั้งเป็นใบชา
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจที่อยากดูเกี่ยวกับเรื่องของใบชาแล้วก็กาน้ำชาที่มีทั้งแบบพกพา
อ่า
นะครับแบบเป็นกระบอกพกพาหรือว่าเป็นแบบกาน้ำชาที่นี่ก็มี
อืม อ๋อคือมีมีจำหน่ายมีให้ดู
นะครับ ใช่ครับมีจำหน่ายด้วยครับ
โอ้โหคือมาครบทุกอย่างเลย
แล้วก็ ใช่ครับที่สำคัญแวะมาทานน้ำชาที่นี่ยังได้ทำบุญอีกด้วยรายได้ที่หักค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ครับ อือฮึ
ร่วมทำบุญกับมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่า
อืม
ทุกอย่างเลยครับ
กระซิบนิดนึงก็เอ๊ะเซตเนี้ยเท่าไหร่
อ๋อการน้ำชานี้นะครับชาอูหลงเหมือนลีกาละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
<laughs> ครับ
เติมน้ำได้ไม่อั้นครับ
คือจะกินทั้งคืนทั้งวันก็แล้วแต่
ใช่ครับจะกินทั้งวันทั้งคืนเติมได้เรื่อยๆเลยครับ
อ๋อมีแค่ กาเดียวเนี่ยนั่งได้ทั้งวันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเบอร์โทรนิดนึงอ่ะติดต่อเลยเบอร์โทร
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อนะครับเวลาเข้ามาสถานที่แห่งนี้นะครับชื่อร้านน้ำชาผิงอัน
ครับ
นะครับศูนย์สี่สองนะครับสองสี่สองสี่สี่สี่นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
ครับผม อืม โอ้โหคุณผู้ชมมาเที่ยวแล้วมาไหว้แล้วมาถ่ายรูปมาเก็บความทรงจำมาเก็บที่ภาพที่ระลึกไว้แล้วก็ที่สำคัญได้มาลิ้มลองรสชาติของ ชาที่นี่อุดรธานีมีที่เดียวด้วยในจังหวัดอุดรธานีและที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมนี่เลยครับซาลาเปาลาวา
ครับ ครับ ครับ
คือมันเป็นลาวาจริงคุณผู้ชมข้างในนี่บอกบีออกมานี่ระวังไส้ทะลักเลย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเอาละครับน้องฟาร์มสุดท้ายท้ายสุดกับรายการเก้าเก้าแล้วฝากนิดนึงเชิญชวนใครที่มีโอกาสบินตรงจากหาดใหญ่มาเที่ยวที่อุดรแนะนำหน่อยว่าเออจะมากินมาทานอะไรแล้วมาเที่ยวที่ไหนยังไงเชิญชวนนิดนึงครับ
ใช่ครับ <laughs> ครับ ครับ ขอฝากด้วยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ใจกลางจังหวัดอุดรธานีนะครับศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าเข้ามาสถานที่แห่งนี้นะครับก็ได้ทั้งกราบไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่านะครับเที่ยวชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน
ครับผม ครับ
รวมถึงมาแวะจิบชาที่ร้านน้ำชาผิงอันได้อีกด้วยนะครับทั้งร้านน้ำชาและก็ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่ม
อืม ครับ โอ้โหยาว
นะครับเข้าเข้ามาได้เลยไม่มีพักเที่ยงด้วย
ๆโอเคนะครับคือคุณผู้ชมสะดวกตอนไหนมาได้เลยนั่งปุ๊บนั่งเครื่องบินมาก็ติดต่อสอบถามโทรมาถามก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอาอากาศเป็นยังไงน่ามาเที่ยวหรือเปล่าสอบถามกันก่อนหรือว่า
นะครับ ครับ ครับ ครับ
อาจจะช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาเที่ยวเยอะอาจจะเป็นวันอื่นถัดไปหรือมาวันหลังก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เบอร์โทรมีแล้วคุณผู้ชมเอาละครับช่วงนี้พักเบรกกับอาหารที่ตั้งอยู่ข้างหน้าผมบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าเดี๋ยวเบรกหน้าก็ยังมีอะไรเยอะแยะมากมายกับรายการเก้าแต่เบรกนี้นะคุณผู้ชมขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่ผมขอลิ้มลองรสชาติของชาแล้วก็นี่แหละครับเจ้าซาลาเปาลาวารู้สึกว่าอดใจไม่ไหวแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เราว่าเราลุยกันดีกว่านะเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่กับรายการเก้าเก้าครับพร้อมกับอาหารเบรกตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
เราชนชากันหน่อย
ครับ